ผมในฐานะในนามของคณะกรรมการมัสยิดอิสลามบ้านฮ่อก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์ งานด้านศาสนาอันหนึ่ง อันด้านศาสนาเพื่อสังคมอันหนึ่งนะครับ คือมัสยิดอิสลามบ้านฮ่อนั้น มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง อยู่ใกล้ๆนี่นะฮะ 28 ไร่ เป็นชื่อของมัสยิด เป็นที่ชื่อที่เป็นที่ดินที่บรรพบุรุษเรา ชาวไทย มุสลิมเชื้อสายจีนยูนาน และชาว เบงกาลีชาวเราเรียกแขกนะฮะไม่รู้เรียกถูกว่า ก็มีส่วนร่วมกัน ซื้อหากันมาเมื่อ 150 ปีก่อน แปลงที่หนึ่ง เนื้อที่ 225 ไร่ เราได้นำมอบให้กับ ท่านขุนนะฮะ คุณตาของประธานกวินทร์เนี่ย เป็นผู้แทนนำไปมอบให้สร้างสนามบินเชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจนะครับ ประกาศอยู่ในราชกิจจานุเบกษา นะครับ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งของพวกเรา และในวันนี้ยังมีที่ดินอีกแปลงหนึ่ง ที่เราได้รับมอบหมายมา มีเนื้อที่อยู่ 28 ไร่ อยู่ห่างจากนี่ประมาณสักกิโลหรือ 2 กิโลนี่แหละนิดเดียวอยู่กลางเมืองเนี่ยฮะใกล้ๆกับมัสยิดช้างคาน ซึ่ง ก็มีอายุ100 กว่าปีแล้ว เป็นชื่อของมัสยิดด้วยคำแนะนำของผู้หลักผู้ใหญ่ และการช่วยผลักดันนะครับ ก็ขออนุญาตเอ่ยนามท่าน อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทานะฮะ ท่านเมื่อ 2 ปีที่แล้วท่านมางานเมาลิดที่มัสยิดบ้านฮ่อท่านรู้จักที่แปลงนี้ดี ท่านก็เลยแนะนำว่า น่าจะไปทำเป็น สิ่งที่สร้างคุณประโยชน์กับสังคม แต่เดิมนั้นมีนักธุรกิจจากประเทศจีนจากอาหรับจากอะไรมากมาย มาเสนอขอเช่า ที่จะทำคอนโดจะทำโรงแรมจะทำอะไรมากมาย แต่มันติดที่ว่าที่ดินแปลงนี้มันเป็นชื่อของมัสยิด ถ้าคุณไปทำคอนโดไปทำศูนย์ท่องเที่ยว การดื่มกินการใช้ชีวิตข้างในมันก็ขัดต่อหลักศาสนา เราก็ ไม่ให้เช่ามาตลอดจนวันนี้ท่านอิหม่ามสังฟูแซ่พานที่นั่งอยู่นี่นะฮะ ท่านก็ผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอด ถึงขนาดที่พูดว่า อยากจะให้มีการพัฒนาที่ดินแปลงนี้เพื่อสานต่อบรรพบุรุษ ให้เป็นประโยชน์กับสังคมมุสลิม ไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่ ไม่ใช่เฉพาะภาคเหนือ อาจารย์วันนอร์บอกให้ใช้ได้ทั้งประเทศเลย ก็เลยเป็นมติว่า เราจะ นำที่ดินผืนนี้ออกมาพัฒนาให้เป็นศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุและเด็กที่บกพร่องทางสมอง นะครับ ในที่ดินผืนนี้ เราก็กำหนดวันว่าวันที่ 3 กุมภาเนี่ย เราจะจัดงานกาล่าดินเนอร์ ท่านอาจารย์วันนอร์ท่านอาจารย์ ทีมงานท่านนี่แหละท่านประธานสภาเนี่ยท่านก็จะเดินทางมาเปิดงาน แล้วก็จะมาขอดุอาในที่ดินผืนนี้ด้วยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน เราขายบัตรเพื่อเป็นมอบให้กับมัสยิดอิสลามบ้านฮ่อ ก็โต๊ะละ 10,000 บาทนั่งได้10 คน แล้วกับโต๊ะละ 4,000 นั่งได้8 คน อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาหรือท่านจะบริจาคก็ได้ ไม่ต้องซื้อบัตรหรอกนะฮะทุกท่าน แต่ซื้อ มาร่วมกันบริจาคมาทำกุศลในครั้งนี้นะครับ ตามแนวทางของอิสลามเรา โดยเรามัสยิดบ้านฮ่อ มติคณะกรรมการมัสยิดบ้านฮ่ออิหม่ามคอเต็บบิหลั่นนั้น เราจะให้ที่ดิน มาให้มูลนิธิจะตั้งมูลนิธิเหมือนศาลสันตินี่แหละ เราอาจจะเป็นศาลสัมพันธ์หรืออะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งจะเข้ามาแล้วมาพัฒนาที่ดินเป็นอาคาร ก่อสร้างต่างๆเหล่านี้ โดย มัสยิด ให้ใช้ที่ดินฟรี นะครับ เราจะเปิดที่ดินให้ ก็ขอเรียนเชิญแล้วก็รายละเอียดนั้น ผมก็ ส่งไปลงทาง กลุ่มทางนำทุกท่านมีเวลาสะดวกทุกองค์กรทุกหน่วยงาน ทุกชาติพันธุ์และทุกศาสนาความเชื่อ เรายินดีเปิดกว้างให้เข้ามา เราจะเปิดรับ ผู้ป่วย ที่มีกำลังทรัพย์ให้เข้ามาอยู่ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายไม่เข้ามัสยิดนะครับ ทั้งหมดจะเอาไปบริบาล คนชรา ที่ยากไร้ อันนั้นอยู่ฟรี ส่วนอันนี้ก็คือภาคหนึ่งก็เก็บเงินรายได้มัสยิดไม่เก็บขอให้จัดเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องเหล่านี้ดังนั้นก็ยังจะมี ชุมชนมัสยิดสำหรับพี่น้องที่ยากไร้นะครับมีบาแลละหมาดมีสอนศาสนามีหลายอย่างแล้วก็มีศูนย์ประชุมที่นั่น ตั้งโต๊ะเลี้ยงโต๊ะจีนได้250โต๊ะ มีห้องประชุมมีหลายๆอย่างก็ขอเชิญชวนแต่ว่า มัสยิดบ้านฮ่อนั้นก็จะได้มีส่วนหนึ่ง ในการร่วมไปกับเส้นทางบุญเส้นนี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์